วันนี้มีกรณีหนึ่งที่ผมหยิบยกขึ้นมาเป็นกรณีของค่ายรถยนต์ไฟฟ้าของเวียดนาม ที่ออกมาเปิดตัวรถแท็กซี่ไฟฟ้านะครับ แต่เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการเปิดตัวรถแท็กซี่ไฟฟ้าหรอกครับ อยากชวนทุกคน มองภาพกว้างๆ ให้เห็นว่าในเรื่องที่ผมหยิบมานำเสนอเนี่ยมันยังมีเรื่องของ การพัฒนาธุรกิจในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม ที่เขาไปไกลถึงขนาดมีค่ายรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติเวียดนามด้วยตัวเอง มองภาพไกลๆไปถึงนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมของเวียดนามที่ดูเหมือนว่าจะมีการประกาศชัดเจนมากๆ ว่าจะลด การใช้รถยนต์ที่ใช้เป็นพลังงานน้ำมัน น้อยลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มรถแท็กซี่ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับ ถ้าฟังจนจบแล้วผมมั่นใจว่า 2 เรื่องนี้ที่เป็นคำถามจะอยู่ในหัวของทุกคนแน่นอน โดยเรื่องนี้เกิดขึ้นจากกรณีที่ VinFast ซึ่งเป็นค่ายรถยนต์สัญชาติเวียดนามได้เปิดตัวรถแท็กซี่พลังงานไฟฟ้าในเวียดนามนะครับ ตอบรับรัฐบาลตั้งเป้าเปลี่ยนแท็กซี่ทุกคันเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าภายในปี 2050 ครับ โดยในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ชาวเวียดนามจะได้เห็นขบวนรถแท็กซี่สีฟ้าออกมาวิ่งรับผู้โดยสาร หลังจากที่รัฐบาลพยายามผลักดันให้เปลี่ยนรถแท็กซี่ในประเทศ มาใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ตั้งเป้าให้รถแท็กซี่ใหม่ทุกคัน ต้องเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าตั้งแต่ปี 2030 เป็นต้นไป ก็คือรถยนต์ใหม่ในปี 2030 หลังจากนี้ จะต้องเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ส่วนรถแท็กซี่ที่มีอยู่ทั่วประเทศจะต้องเปลี่ยนให้เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าทั้งหมดภายในปี 2050 นะครับ แต่ว่ายังไม่ทันที่ถึงปีที่รัฐบาลกำหนดเป้าหมายเอาไว้เลยครับ ล่าสุด VinFast ซึ่งเป็นแบรนด์รถยนต์พลังงานไฟฟ้ารายใหญ่ของเวียดนาม ได้ตอบรับนโยบายนี้แล้วด้วยการก่อตั้งบริษัทลูกแห่งใหม่ ที่มีชื่อว่า Green and Smart Mobility หรือว่า GSM มาให้บริการรถแท็กซี่ไฟฟ้าในเวียดนามครับ โดยระยะแรก GSM มีแผนที่จะเริ่มให้บริการด้วยรถพลังงานไฟฟ้า GSM จำนวน 600 คัน ในกรุงฮานอย และจะขยายบริการไปยังเมืองอื่นๆ อีก 5 แห่ง ภายในปี 2023 ก็คือปีนี้จะขยายเลยนะครับ 5 แห่ง แผนการนี้จะทำให้ GSM กลายมาเป็นผู้ให้บริการรถแท็กซี่พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ หรือว่า All EV รายแรกในประเทศเวียดนาม ในขณะที่ผู้ให้บริการแท็กซี่รายอื่นๆ ที่อาจถูกมองว่าเป็นคู่แข่งอย่างไหมหลินก็กำลังวางแผนที่จะเปลี่ยนมาใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราย้อนดูภาพที่เป็นรถยนต์แท็กซี่พลังงานไฟฟ้าของ VinFast กันหน่อยนะครับ เมื่อสักครู่หลายคนคงเห็นแล้วนี่แหละครับ สวยสวยเลยนะครับ ดูจะเป็นถ้าผมเรียกผิดขออภัยแต่เข้าใจว่านี่จะเป็น SUV ใช่ไหมครับ เป็นทรง 5 ประตูคันใหญ่หน่อย แล้วก็เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เข็นออกมาแล้วสำหรับค่าย VinFast เป็นการเปิดบริษัทใหม่ด้วย เพื่อให้บริการแท็กซี่พลังงานไฟฟ้า ล้วนๆเลย สวยมากนะครับ รุ่นนี้แล้วก็ใครที่ไปเวียดนาม ในช่วงสัปดาห์หน้า คงได้เห็น วิ่งบนท้องถนนแล้ว รัฐบาลเวียดนามโพสต์บนเว็บไซต์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าค่าไฟที่คงที่ทำให้รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่ดีกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันในการมาให้บริการเป็นรถแท็กซี่ และสมาคมแท็กซี่ฮานอยก็กำลังศึกษาการนำรถยนต์พลังงานไฟฟ้ามาใช้ แต่การเปลี่ยนมาเป็นแท็กซี่พลังงานไฟฟ้าจำเป็นต้องมีการขยายโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญที่สุด คือเรื่องของสถานีชาร์จให้เพียงพอ VinFast เนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นบริษัทสตาร์ทอัพผลิตรถยนต์ในเครือของกลุ่มวินกรุ๊ป ซึ่งเป็นเครือบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีผู้ก่อตั้งเป็นมหาเศรษฐีเบอร์หนึ่งของเวียดนาม ก็คือฟาร์มเยดเวือง โดยประกอบธุรกิจหลากหลายนะครับสำหรับวินกรุ๊ปก็มีทั้งบริษัทเทคโนโลยีอสังหาริมทรัพย์ ห้างสรรพสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าปลีก ร้านสะดวกซื้อ โรงแรมโรงพยาบาลสถานศึกษาธุรกิจเกษตร บันเทิง และวินกรุ๊ปยังผลิตสมาร์ทโฟนสัญชาติเวียดนามออกมาจำหน่ายเองด้วย บริษัทรถยนต์ VinFast ก่อตั้งเมื่อปี 2017 ครับ ทีมผู้บริหารรุ่นแรก ยกมาจากการเป็นอดีตผู้บริหารบริษัทรถยนต์ ค่ายใหญ่ ๆ ทั้งสิ้นนะครับ โดยช่วงเริ่มแรกงานด้านการผลิตและออกแบบก็จะอิงมาจากค่ายรถยนต์ของยุโรปไม่ว่าจะเป็นค่ายของอิตาลี ค่ายของเยอรมนีแล้วก็ออสเตรีย จนกระทั่ง VinFast สามารถเปิดตัวรถยนต์เครื่องยนต์สันดาป 2 รุ่นแรก ก็คือ Lux A 2.0 แล้วก็ Lux SA 2.0 ในงานปารีสมอเตอร์โชว์ 2018 โดยมีต้นแบบมาจาก BMW 5 Series F10 และ BMW X5 F15 ต่อมาในปี 2021 ก็คือเมื่อ 2 ปีก่อนนะครับ VinFast เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกวางขายในเวียดนาม ก็คือ VFE 34 และเร่งเกมเร็วด้วยการเปิดตัวรถ EV อีก 2 รุ่นทำการตลาดในสหรัฐอเมริกา วางตำแหน่งว่าจะเป็นคู่แข่งของ Tesla ตั้งเป้าให้ปี 2566 คือปีนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นจริงจังในการปั้นแบรนด์ VinFast ให้เป็นแบรนด์รถยนต์แห่งชาติของเวียดนามที่ผลิตรถ EV ขายทั่วโลก สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือบริษัทประกาศปักธงสร้างโรงงานผลิตรถ EV ในสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ โรงงานผลิตรถยนต์แบรนด์เวียดนามที่ไปตั้งที่อเมริกา คาดว่าจะมีกำหนดเปิดในปี 2024 คือปีหน้า คาดว่าจะสร้างงานนับพันตำแหน่ง ตั้งเป้ากำลังการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้มากถึง 150,000 คันต่อปี ขณะที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาเองก็เปิดพรมแดนต้องต้อนรับบริษัทรถยนต์สัญชาติเวียดนาม โดยเสนอสิทธิ์จูงใจให้มาลงทุนจำนวนไม่น้อยนะครับ เช่นเดียวกับเมื่อตอนนั้นประธานาธิบดีโจไบเดนได้มีการทวิตข้อความพร้อมใส่ลิงก์ให้คลิกเข้าไปอ่านสารจากประธานาธิบดีสหรัฐต่อความยินดีในการเข้ามาลงทุนของ VinFast ที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาทั้งยังโน้มน้าวให้ชาวอเมริกันเห็นประโยชน์ถึงการจ้างงานในอเมริกาที่จะเกิดขึ้นด้วย
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY